คนส่งคลิปที่ทาง JKN ส่งมาให้แนทเหมือนกันค่ะ ซึ่งถ้าพูดกันตรงๆเนาะคือเราคุยกันแบบตรงๆเนาะคือแนทไม่รู้ว่าในรายละเอียดของสัญญาเป็นยังไงบ้าง ซึ่งตรงเนี้ยอาจจะอยู่ในข้อกฎหมายของทางทั้งสองฝ่าย ซึ่งเอาตัวแนทเนาะเอาตัวแนทเป็นหลักเนาะเดี๋ยวเขาจะมาฟ้องอย่างแฮมอีนะ คือทุกคนแบบว่าเราคือเราไม่เอาของคนอื่นเนาะเอาของตัวแนทเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือของแนทเองเนี่ยวันนี้เนี่ยมีการพูดคุยกับทางแม่ปุ้ยเรียบร้อยแล้ว เพราะว่าที่ผ่านมาคือมันมีการสื่อสารผ่านทางคนอื่นมามามาโดยตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีมีตัวกลางอืม
เออคือมีตัวการในการสื่อสารมาตลอด ซึ่งแนทไม่แน่ใจว่าสารที่แนทส่งไปอะถึงถึงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งวันนี้แนทพูดคุยกับทางแม่ปุ้ยเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็มีการพูดคุยกันแล้วก็ทุกอย่างก็จบลงด้วยดีค่ะใช่ ก็มีคนส่งคลิปมาให้ไม่ว่าจะเป็นการปั่นกระแสหรืออะไรต่างๆนะทุกคนแนทเชื่อเลยว่าเอาตรงๆเนาะสมัยนี้มันยุคไหนแล้วนะ คนเรานะต้องอยู่ด้วยสติสมาธิศีลเนี่ยสำคัญมากๆเลย คือบางทีคนเราเนี่ยแบบว่าไปแชร์อะไรที่ที่มั่วๆเนี่ยผิดสงผิดศีลน่ะ อันนี้เนี่ยพูดจริงๆนะ คือมันก็ไม่เป็นผลดีกับตัวเราเองด้วย
สาธุ
อันนี้อันนี้นะพูดจริงๆนะคะ แล้วก็มันเป็นการสร้างความแตกแยกแบบในสังคมด้วย คือทางแนทอะกับทางแม่ปุ้ยหรือว่าทาง TPN อะคือเราไม่ได้แบบแบบมีปัญหาถึงขั้นที่ต้องมานั่งเกลียดเกลียดเหมือนเกลียดชังกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ คือมีบริษัทหนึ่งมีบริษัท A กับบริษัท B บริษัท A จ้างงานบริษัท B โดยจ้างแนทเป็นตัว C ใช่ไหม บริษัท A จ่ายเงินกับบริษัท B B หรือเปล่า อันนี้แนทไม่รู้ถูกไหมคะ ซึ่งอาจจะมีการแถลง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ก็ว่ากันไปแปะลิงก์กันไปอ่าแล้วทีนี้เนี่ยทางทางแนทก็ต้องติดติดตามแล้วก็ประสานงานกับบริษัท B นึกออกปะแล้วแล้วพอแนทไม่ได้เงินน่ะแนทก็เลยติดตามที่บริษัท B ว่าเกิดการตกตกหล่นอะไรหรือเปล่าค่ะ
อ่ะแล้วแล้วแล้วเราถามบริษัท B ไหมว่าเงินน่ะมันอยู่กับบริษัท B ไหมหรือว่า B ต้องรอ A
อันนี้นะต้องให้ทางบริษัทเขาเป็นคนตอบเอง
แต่ A เขาโอนให้พี่
เออ
ใช่
แล้ว
แต่เอเอเขาออกมามามาบอกแล้วไงว่าเขา
เออ A เขาโอนให้
ใช่
จัดการให้เรียบร้อยแล้ว
งั้นก็ให้พวกพี่ไปถามบริษัทบีเออ
เออคือคือคือหนูอาจจะพูดในเฉพาะส่วนของแนทเดิมไหมเพราะว่าองค์กรที่ขนาดใหญ่สองสององค์กรอ่ะคือแนทไม่อยากไปกระทบกระทั่ง
เออ
ไม่ได้ไม่ได้ว่ากลัวหรืออะไรนะคะ แต่ไม่รู้ พอเราไม่รู้เนี่ยเราอย่าพูดไปเรื่อยนึกออกไหมคะ คือคือคือไม่ใช่ไม่จริงๆไม่คือหนูไม่รู้ใช่ไหม คือหนูจะพูดใน fact ที่แนทรู้
ถูกต้อง
แต่ว่าอะไรที่สมมติแนทไม่รู้อ่ะ คือแนทไม่อยากพูดไปเรื่อย เดี๋ยวคนนั้นก็จับโยงอันนี้อันนั้น ซึ่งอ้าวแนทพูดอย่างนี้แนทรู้จริงไหม ถ้าแนทรู้ไม่จริงอ่ะ คือแนทจะไม่พูด แนทจะพูดในสิ่งที่แนทรู้จริง ๆ คือหลังจากที่คุยกับแม่ปุ้ยแล้วก็สบายใจค่ะ เอาเอาอย่างนี้ถ้าสมมติทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะคะเอ่อเดี๋ยวแนทจะโพสต์เหมือนเดิมนี่ใช่ แล้วก็น้ำตาลแชร์
เดี๋ยวหนูแชร์โอเค
เออจริงๆ
แล้วก็ให้พี่กิกีเป็นคนแชร์ต่อ โอเค
แล้วแล้วนักข่าวมาอยู่ใน Facebook พี่ได้ไงไม่รู้ ใช่ ใช่ค่ะนี่คือนี่คือความความสัตย์จริงจากแนทค่ะ คือหนูรู้สึกว่ามันเวลาเราอ่านข้อความเนาะมันก็แล้วแต่การตีความค่ะสำหรับหนูเนี่ยคือต่อให้จะโดนข่มขู่หรือว่าโดนอะไรก็ตามเนาะหนูแค่รู้สึกว่า
เออ
ถ้าเราต่อสู้อะยังไงความยุติธรรมมันก็เกิดขึ้นกับเรา อันนี้อันนี้หนูพูดจริงๆเนาะและที่สำคัญหนูก็ยังมีพี่นักข่าวอีกตั้งหลายคน
อืม ใช
ถ้าสมมติว่าหนูมีปัญหา
่
หนูก็จะหนูก็จะฟ้องทุกคนแล้วก็บอกว่า <laughs> ช่วยช่วยหนูด้วย
พรีเซนเตอร์เข้าได้แต่ว่าที่ถ่ายไปแล้วยังไม่ได้ยังไม่เข้ารู้สึกไงบ้าง
ค่ะ
เออ เรื่องนี้แหละเรื่องนี้แหละ เรื่องนี้แหละ
ไม่คือจริงๆคือไม่ได้มีเลยเลยค่ะ ทุกคนก่อนอื่นก็ขอบขอบคุณทุกคนนะคะที่ที่ที่ส่งกำลังใจมาก่อนนะคะแล้วก็ขอบคุณทุกคนมากๆค่ะนี่พยายามมองให้ครบทุกกล้องนะคะ ก็จริง ๆ เนี่ยก็ตามที่แนทได้โพสต์ไปน้องก็ไม่น่าจะต้องแบบขยายความอะไรเพิ่มนะคะ
ไม่งั้นย้อนกลับไปอะไรที่มันทำให้รู้สึกว่าเราโพสต์ทั้งๆที่มันผ่านมาปีนึงใช่ไหม
อืม อะอะอะไรนะคะคำถามคืออะไร
อะไรทำไมเราถึงตัดสินใจโพสต์
เออ
อ๋อ คือแนทคิดว่ามันน่าจะเป็นในเรื่องของความเข้าใจอะไรอย่างเงี้ย คือแน่นอนว่าการติดต่อสื่อสารต่างๆเนี่ยเรื่องความเข้าใจมันก็จะมีความที่ไม่ตรงกันอยู่ ซึ่งทางทางของแนทแล้วก็ทางของบริษัทเนี่ยก็มีการติดต่อสื่อสารกันตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วพอการติดต่อสื่อสารเนี่ยอยู่ในระยะเวลาที่ค่อนข้างที่จะนาน เราก็เลยรู้สึกว่า หรือว่าเราอาจจะต้องดำเนินการอะไรบางอย่างหนึ่งเพื่อให้เกิดความเข้าใจมากขึ้นค่ะ
อืมอันนี้คือ
อืม
ใช่
ระยะเวลานานเหมือนกันนะเนี่ยหลายคนบอกว่ากว่าเราจะออกมาโพสต์เป็นเรื่องเป็นราวอะไรเงี้ยปีหนึ่งเลยอ่ะ
ก็คือจริงๆสำหรับแนทคือแนทก็มองว่ามันคือมันเป็นเขาเรียกว่ามันเป็นอำนาจการตัดสินใจของเราเนาะในการโพสต์ตอนแรกขอโทษแบบคุณอูมผู้จัดการอะไรอย่างเงี้ยที่แบบว่าแล้วก็ขอโทษทางทุกคนก่อนเพราะว่าเหมือนที่แนทโพสต์เนี่ยคือแนทโพสต์ด้วยตัวของแนทเองนะคะกลัวว่าจะไปพาดพิงกับผู้ใหญ่คนอื่นๆ
เออ
ซึ่งเราจริงๆอ่ะ Facebook อ่ะเป็น Facebook ส่วนตัว ก็เลยถามว่านักข่าวมี
เออ
Facebook ฉันได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยใช่ก็โอเคว่าน้ำตาลช่วยแชร์ให้เป็นสาธารณะนะคะ
เออ <laughs> ขอบคุณเลยอ่ะ
ครับ
ก็จริงขอบคุณขอบคุณ
น้ำตาลอ่ะหน้าที่นักข่าวเออ
ใช่เพื่อนลืมลืมไปว่าเพื่อนดัง
ครับ
เออ
เออ
ไม่พอไม่ใช่อะไรนะ
ก็เรา
คือเวลามีดราม่าอะไรก็คือมันอยู่ที่กูอะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งซึ่งตอนที่ที่ที่นัทโพสต์อะมันอาจจะยังไม่มีปัญปัญหาหรือหรืออะไรมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าอ่ะก็คือสรุปก็คือว่าตอนนี้ค่ะทางทางหลังจากเกิดเรื่องขึ้นเนาะก็มีข่าวสารต่างๆ มากมายนะคะแต่ว่าคำที่มาจากปากของแนทนะคะ
อืม
ก็คือว่าตอนนี้เนี่ยคือแนทมีการพูดคุยนะคะ กับทางบริษัทเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็เป็นการพูดคุยสื่อสารทางตรงเนาะไม่ได้สื่อสารทางอ้อม ตอนนี้คุยกับแบบแม่ปุ้ยเรียบร้อยแล้วค่ะ
จะได้เงินเมื่อ
อืม
ใช่
ไหร่แนท เขาบอกระยะเวลาไหมว่าเขาจะจะชำระเมื่อไหร่เพราะว่าเห็นล่าสุดทาง
ฮะ
เจ เค เอ็น เขามีออกมาแถลงว่าเขาเคลียร์ยอดไปหมดแล้วอะไรเงี้ย
มีคนส่งคลิปที่ทาง เจ เค เอ็น ส่งมาให้แนทเหมือนกันค่ะ ซึ่งถ้าพูดกันตรงๆเนาะคือเราคุยกันแบบ ตรงๆเนาะคือแนทไม่รู้ว่าในรายละเอียดของสัญญาเป็นยังไงบ้าง ซึ่งตรงเนี้ยอาจจะอยู่ในข้อกฎหมายของทางทั้งสองฝ่าย ซึ่งเอาตัวแนทเนาะเอาตัวแนทเป็นหลักเนาะเดี๋ยวเขาจะมาฟ้องอย่างแฮมมี่นะ คือทุกคนแบบว่าเราคือเราไม่เอาของคนอื่นเนาะเอาของตัวแนทเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
คือของแนทเองเนี่ยวันนี้เนี่ยมีการพูดคุยกับทางแม่ปุ้ยเรียบร้อยแล้ว เพราะว่าที่ผ่านมาคือมันมีการสื่อสารผ่านทางคนอื่นมามามาโดยตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีมีตัวกลางอืม
เออคือมีตัวการในการสื่อสารมาตลอด ซึ่งแนทไม่แน่ใจว่าสารที่แนทส่งไปอะถึงถึงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งวันนี้แนทพูดคุยกับทางแม่ปุ้ยเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็มีการพูดคุยกัน แล้วก็ทุกอย่างก็จบลงด้วยดีค่ะ ใช่
ตัวกลางคือแม่ปุ้ยเหรอคะ
อะไรนะคะ
ตัวกลางคือแม่ปุ้ย
อีกทีนึงค่ะ
ตัวกลางคือเรา ของเราแม่ปุ้ยกับ
คือไม่ค่ะ คือสมมติว่าเราทำงานเนาะ
ก็จะมีทีมงาน
ใช่ค่ะมีมีทีมงานในการสื่อสารกันตลอดอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ซึ่ง
อืม
การคือการสื่อสารเนี่ยจะถึงหรือว่าไม่ถึงเนี่ย คือแนทก็ขออนุญาต
ไม่รู้ว่าเขาอะจะไปสื่อสารยังไงเส message ที่พี่แนทส่งถึงทีมงาน แล้วทีมงานไปส่งถึงแม่ปุ้ยอีกทีนึง
อืม
จะส่งกันยังไง เราก็ไม่เข้าใจแต่ว่าในที่นี้ที่นั้นคือพี่แนทก็คุยกับทางแม่ปุ้ยโดยตรงแล้ว
ใช่ใช่ คือพูดกันตรงๆนะ คือข้อมูลข้างบนของทางบริษัทเนาะคือด้วยความที่แนทเป็นถ้าพูดกันตรงๆแนทเป็นคนนอกเนาะแนทไม่ได้เป็นเด็กในสัญญาของทาง ที ที พี เอ็น ด้วยอะไรเงี้ยคือแนทก็ไม่แน่ใจในส่วนของการทำงานตรงนั้น คือแนทเอ่อแค่รับรู้ในในจุดของแบบตัวเอง แล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่าอยากจะพาดพิงถึงบุคคลอื่นค่ะ ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยหลังจากที่แนทโพสต์นะมาจากโพสต์ของแนทเองนะคือแนทอะพาดพิงถึงแค่แบบตัวเอง แล้วก็เรื่องเรื่องการทำงานเท่านั้น แล้วก็เอ่อก็มีคนส่งคลิปมาให้ไม่ว่าจะเป็นการปั่นกระแสหรืออะไรต่างๆ นะทุกคนแนทเชื่อเลยว่าเอาตรงๆเนาะสมัยนี้มันยุคไหนแล้วนะ คนเรานะต้องอยู่ด้วยสติสมาธิศีลเนี่ยสำคัญมากๆเลย คือบางทีคนเราเนี่ยแบบว่าไปแชร์อะไรที่ที่มั่วๆเนี่ยผิดสงผิดศีลน่ะ อันนี้เนี่ยพูดจริง ๆ นะ คือมันก็ไม่เป็นผลดีกับตัวเราเองด้วย
สาธุ
อันนี้อันนี้นะพูดจริง ๆนะคะ แล้วก็มันเป็นการสร้างความแตกแยกแบบในสังคมด้วย คือทางแนทอะกับทางแม่ปุ้ยหรือว่าทาง ที พี เอ็น อะคือเราไม่ได้แบบแบบมีปัญหาถึงขั้นที่ต้องมานั่งเกลียดเกลียดเหมือนเกลียดชังกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
อย่างแล้วพี่ย้อนกลับไปวันที่เราทำงานเสร็จแล้วในตามเอกสารอ่ะมันต้องจ่ายเงินให้ครบเมื่อไหร่
ค่ะ คือคือตรงเนี้ยมันระบุอยู่ในสัญญาเนาะแล้วมันเป็นข้อความทางกฎหมายที่พอเราเซ็นไปแล้วอะแนทไม่สามารถแบบเปิดเผยได้คือถ้าเปิดเผยก็คือ
เราอืม มาเปิดเผยเออ
เดี๋ยวมีฟ้องร้องอย่างอะไรขึ้นมาเดี๋ยว
โดนฟ้องอีก ไม่จบไม่สิ้นอีก
ไม่จบไม่
ถ้าไม่
อืม
สิ้นใช่ค่ะ
งั้นพี่ถามกัน มันต้องก่อนหนึ่งปีหรือว่ามันล่าช้าเงินที่ต้องจ่ายเรา
คือเป็นเป็นปกติธรรมดาเนาะทุกคนสมมติว่าเราได้งานมาใช่ไหมคะ ซึ่งก็อาจจะไม่เกินปกติอ่ะคือแนทไม่เคยได้รับเงินเหมือนสมมติก้อนใหญ่ขนาดนี้ใช่ไหมระยะเวลาเนี่ย credit term เนี่ยแต่แต่ละที่ก็จะไม่เหมือนกัน แล้วถ้าถามว่าของแนทเองก็เป็นยังไง คือจริงๆแล้วเนี่ยแนทไม่ได้เช็คในในรายละเอียดสัญญาให้ให้มันครบเพราะว่าแนทมอบหน้าที่เนี้ยส่งให้ตัวแทนในการที่ดำเนินการค่ะ ก็คือปัญหาคือตอนนี้คือเหมือนที่เราสื่อสารกันก็น่าจะเป็นในเรื่องของตัวแทนที่ที่พูดคุยกัน อันนี้พูดด้วยความสัตย์จริงเนาะอืมเพราะว่าแน่นอนว่าหนึ่ง job เราเป็นนักแสดงที่เป็นคนทำงาน ซึ่งในหนึ่ง job ของเราเนี่ยก็จะต้องมีทีมที่เข้ามาดูแล ซึ่งแต่ละคนก็มีหน้าที่แตกต่างกันไปช่างหน้าช่างผมทีมประสานงานทีมขาย ซึ่งแนทไม่รู้ว่าหลังบ้านเนี่ยเขาประสานงานกันยังไง แต่ว่าสิ่งที่ตัวนักแสดงหรือแนทเป็นคนตั้งคำถามเองว่าเฮ้ยทำไมฉันทำงานแล้วเฮ้ยทำไมเฮ้ยนี่มันปีนึงแล้วมีการตามเงินมาตลอดว่าทำไมเรายังไม่ได้มันไปตกหล่นตรงไหนหรือเปล่า ซึ่งแนทก็ไม่รู้ว่าเขาเนี่ยมีปัญหาในเรื่องของการเหมือนสื่อสารกันเองหลังบ้านหรือว่ายังไง ซึ่งตรงเนี้ยไม่อยากโทษใครเลย เพราะว่าทีมหลังบ้านเป็นใครก็บางบางทีเราก็มันก็พูดไม่ได้ว่ามันมันมีใครบ้างซึ่งตัวแนทเองก็ไม่ได้รู้ระบุเป็นบุคคลค่ะ
ไม่งั้นพี่ถามเหมือนกันได้คุยกับแม่ปุ้ยแล้วแม่ปุ้ยบอกไว้ว่าได้จ่ายเงินคนกลางไปแล้วหรือยังทั้งที่เค เค เจ เอ็น จ่ายมาแล้ว
คือถามว่าจ่ายจ่ายเงินจ่ายเงินคนกลางเหรอคะ
คนกลางที่ต้องเอามาให้แนทน่ะ
คือเราไม่คือเราไม่ได้รับผ่านคนกลางค่ะ
ไม่มีคนกลาง
ใช่
พี่แนทรับผ่านแม่ปุ้ย
ใช่ค่ะ คือแนทรับผ่านทางทาง
อืม
อ่ะไม่งั้นพี่ถามผ่านตรงนั้นเงินไปตกหล่นอยู่ตรงไหนทั้งที่ฝั่งที่เขาเป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์เขาจ่ายเงินมาแล้ว
TPN ค่ะ อืม ฟังนะ อันเนี้ยคือ
ฟังอยู่ ไม่พี่ฟังอยู่ ก็เมื่อกี้แนทก็เมื่อกี้แนทบอกว่าแม่ปุ้ยไม่เกี่ยวแล้วเงินมันอยู่ตรงไหน
ค่ะ หนูไม่ได้บอกว่าแม่ปุ้ยไม่เกี่ยวนะคะหนูหมายความว่าคือมีบริษัทหนึ่งมีบริษัท
อ่ะ
A กับบริษัท B บริษัท A จ้างงานบริษัท B โดยจ้างแนทเป็นตัว
อ่า
C ใช่ไหม บริษัท A จ่ายเงินกับบริษัท B B หรือเปล่า อันเนี้ยแนทไม่รู้ถูกไหมคะ ซึ่งอาจจะมีการแถลง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ก็ว่ากันไปแปะลิงก์กันไปอ่าแล้วทีนี้เนี่ยทางทางแนทก็ต้องติดติดตามแล้วก็ประสานงานกับบริษัท B นึกออกปะ
เออเออ
แล้วแล้วพอแนทไม่ได้เงินน่ะแนทก็เลยติดตามที่บริษัท B ว่าเกิดการตกตกหล่นอะไรหรือเปล่าค่ะ
เออ อ่าแล้วแล้วแล้วเราถามบริษัท B ไหมว่าเงินน่ะมันอยู่กับบริษัท B ไหมหรือว่า B ต้องรอ A
อันนี้นะต้องให้ทางบริษัทเขาเป็นคนตอบเอง
แต่ A เขาโอนให้
เออ
B แล้ว
ใช่
แต่เอเอเขาออกมามามาบอกแล้วไงว่าเขา
เออ A เขาโอนให้ B
ใช่
จัดการให้เรียบร้อยแล้ว
แล้ว
งั้นก็ให้พวกพี่ไปถามบริษัท
เขามีหลักฐาน
เออคือคือคือหนูอาจจะพูดในเฉพาะส่วนของแนทเดิมไหม
บีเออ
เพราะว่าองค์กรที่ขนาดใหญ่สองสององค์กรอ่ะ
เออ
คือแนทไม่อยากไปกระทบกระทั่ง ไม่ได้ไม่ได้ว่ากลัวหรืออะไรนะคะ แต่ไม่รู้ พอเราไม่รู้เนี่ยเราอย่าพูดไปเรื่อยนึกออกไหมคะ คือคือคือไม่ใช่ ไม่จริงๆไม่คือหนูไม่รู้ใช่ไหม
ถูกต้องถูกต้อง
คือหนูจะพูดใน fact ที่แนทรู้
ถูกต้อง
แต่ว่าอะไรที่สมมติแนทไม่รู้อ่ะ คือแนทไม่อยากพูดไปเรื่อย เดี๋ยวคนนั้นก็จับโยงอันนี้อันนั้น ซึ่งอ้าวแนทพูดอย่างนี้แนทรู้จริงไหม ถ้าแนทรู้ไม่จริงอ่ะ คือแนทจะไม่พูดแนทจะพูดในสิ่งที่แนทรู้จริงๆ
อ่า อ่าไม่งั้นน้องซีได้คุยกับ B แล้วเราสบายใจขึ้นไหมเราได้เราจะได้เงินไหม
คือหลังจากที่คุยกับแม่ปุ้ยแล้วก็สบายใจค่ะ ใช่
ส่วนรายละเอียด detail ด้านในขององค์กรเขาคือต้องไปถามจาก
โอกาสได้เงินค่ะโอกาสได้เงิน
B เขาเอง
ใช
ใช่ใช่ค่ะ
่
ในรายละเอียดยิบย่อยอ่ะคือให้ไปถามผู้ใหญ่เองนะคะ คือแนทเป็นชั้นผู้น้อยอะนึกออกปะแล้วทุกคนอย่าอย่าโยน
ฉันผู้น้อย
อย่าโยนแบบว่า อย่าโยนแบบว่าก้อนหินก้อนใหญ่มาให้อะไรอย่างเงี้ยเออ
อ่า อ่าแล้วไม่งั้นพี่ถามจริงเราจะได้เงินเมื่อไหร่พอได้คุยกับ B แล้ว
อ๋อ ก็คือเดี๋ยวอันเนี้ยก็คือเดี๋ยวตามระบุตามตามสัญญาเลยค่ะ เอาเอาอย่างนี้ถ้าสมมติทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะคะเอ่อเดี๋ยวนะจะโพสต์เหมือนเดิมดิใช่แล้วก็น้ำตาลแชร์
เดี๋ยวหนูแชร์โอเค
เออจริงๆเออแล้วแล้วนักข่าวมาอยู่ใน
แล้วก็ให้พี่กิกกีเป็นคนแชร์ต่อโอเค
Facebook พี่ได้ไงไม่รู้
โอ้
ใช่ ใช่ค่ะนี่คือนี่คือความความสัตย์จริงจากแนทค่ะ
อ่ะพอเราเป็นโพสต์เป็นอะไรเงี้ยงานกับเพื่อนมันเยอะเหมือนกัน
อุ้ยขอบคุณแฟนนางงามมากนะ ผ่านมาสิบกว่าปีแล้วทุกคนยังขยันแชร์ให้อยู่เลย <laughs> ขอบคุณค่ะ
งานกับเพื่อนมันเยอะรู้สึกไงบ้างลูก
คือรู้สึกอันดับแรกก็รู้สึก เออรู้สึกตกใจเหมือนกัน เพราะว่าจริงๆอ่ะ
แฟนๆชอบใส่ใจเหมือนกันเออ
คือก็ก็เกรงใจหลาย ๆ ฝ่ายเหมือนกันค่ะ แต่แต่แค่รู้สึกว่าก็ก็ก็ขอบคุณแฟนนางงามมากกว่าที่ยังติดตามอะไรอย่างเงี้ย ก็ทุกคนอาจจะเอ่อชอบเล่นโซเชียลหรืออะไรก็ตามอะไรอย่างเงี้ย <laughs> แล้วก็ขอบคุณที่แบบใส่ใจหรืออะไรอย่างเงี้ย คือแนทไม่รู้ว่าจะพูดยังไง เพราะว่าก็ก็ขอบคุณอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็จริงๆเนี่ยทุกคนโซเชียลเนี่ยคือเราต้องตั้งสติในการเสพนะคะ เพราะว่าข้อมูลอันเป็นเท็จอ่ะค่อนข้างที่จะมาก แล้วก็ข้อมูลที่ไม่เป็นเท็จก็ค่อนข้างที่จะมากค่ะ ดังนั้นอ่ะเราต้องใช้สติ ของเราในการกลั่นกรอง เหมือนเราได้รับข้อมูลข่าวสารเข้ามาใช่ไหมคะ เราต้องใช้สมองเราเป็นเหมือนไส้กรองในการที่กรองลงไปว่าเราจะเชื่อหรือว่าไม่เชื่อ นี่คือเรื่องจริง เพราะว่าอะไร มันจะได้ไม่เกิดปัญหาใหญ่โตขึ้นในสังคมแล้วก็สร้างความเกลียดชัง เพราะสุดท้ายแล้วว่าแนทไม่ได้ทำงานอยู่ในวงการเนี่ยแค่สิบปี แต่แนทอยากจะทำแบบในอนาคตจนผ่อนบ้านผ่อนรถหมดแล้วก็แล้วก็ดูแลคุณตาคุณยายค่ะ
รอบ
อันนี้รอบรอบไฟ final รอบ
นี่แหละเปิดประตูไทยแลนด์
final เหรอคะ
รอบ final
เปิดประตูใหม่เหรอเออ
final ตอบคำถามเหรอคะลูก
อันนี้เปิดประตูไทยแลนด์
ไม่ใช่แต่ว่าแต่แต่แต่ว่าพูดแต่แต่พูดจากใจอะไรอย่างเงี้ยเพราะ
มอบคืน
เออ
ว่ามันมีหลายคนส่งมาให้แนทเนาะบอกว่าคนนั้นด่าแนทอย่างนั้นคนนี้ด่าได้อย่างนี้ให้แนทออกมาไลฟ์เลยออกออกให้แนทออกมาพูดเลย
ให้ออกมาโจมตีออกมาโต้
ใช่แต่แนทก็รู้สึกว่ากับบางคนเนี่ยมันถ้าเราพูดไปมันก็เสียมันก็เหนื่อยเปล่าๆอะไรอย่างเงี้ยก็แนทก็เลยบอกอ่าทางผู้จัดการแล้วก็ทีมบอกว่าวันนี้เรามางานเซวาเนาะแล้วก็ขออนุญาตเจ้าของงานนะคะแล้วก็ขออนุญาตพี่ๆนักข่าวทุกคนในการแถลงทีเดียวจบดีกว่าถ้าใครเอาถ้อยคำไปดัดแปลงหรืออะไรอย่างเงี้ยทุกคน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 ที่ฟังอาจจะไม่สบายใจแต่ว่าแนทสบายใจแล้วที่แนทได้พูดในสิ่งที่อยากพูดไป
แนทแสดงว่ามันก็มีเพจล่าสุดที่โพสต์ว่ามีคนมาข่มขู่เรา
มีเหรออันนี้อันนี้ไม่รู้
ใช่เนี่ยเปิดให้ดูเลยนี่เลยอ่านเลยอ่านเลยนี่
เหรอ
เออ
เอาละ
อ่านเลยเออ
เขา เนี่ยนะ
น้ำตาลสายตาสายตาคอนแทคเลนส์ต้องเข้าแล้วนะเออ
เหมือนจะใส่ใจยาวนะ
ใช่อันนี้คือ fake news หรือว่ายังไงมันมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไหม
แปลว่ายังไงอ่ะอันเนี้ย เขาข่มขู่ยังไงคะอันนี้
ก็ถามว่ามีหรือเปล่า
เออ
ไม่คือบางทีแบบว่าชาวเน็ตเขียนอะไรอีกอะคือเหมือนต้องเรียนภาษาไทยเรียงความใหม่อีกทีหนึ่งเหมือนกันเนาะเพราะบางทีมันไม่เข้าใจอ่ะมันบางทีมันจะสื่อสารอะไรอย่างเงี้ยมันมันงงกันไปหมดแล้วคนอาจจะตีความได้ไป
ใช่
ใช่ถามว่าอันนี้คือ fake news ไหมที่บอกว่าแบบว่า
หลายแบบมากๆอะไรอย่างเงี้ย
มีคนมาข่มขู่เราในเรื่องประเด็นนี้
อุ้ย
คือคือหนูรู้สึกว่ามันเวลาเราอ่านข้อความเนาะมันก็แล้วแต่การตีความค่ะสำหรับหนูเนี่ยคือต่อให้จะโดนข่มขู่หรือว่าโดนอะไรก็ตามเนาะหนูแค่รู้สึกว่า
เออ
ถ้าเราต่อสู้อะยังไงความยุติธรรมมันก็เกิดขึ้นกับเราอันนี้อันนี้หนูพูดจริงๆเนาะและที่สำคัญหนูก็ยังมีพี่นักข่าวอีกตั้งหลายคน
อืม ใช
ถ้าสมมติว่าหนูมีปัญหาหนูก็จะหนูก็จะฟ้องทุกคนแล้วก็บอกว่า
่
นี่
ช่วยช่วยหนูด้วยหนูก็
ว่าไงล่ะ ทุกคน
ไม่คือหนูเป็น
เพราะทุกคนคือใครแล้ว
คือหนู
น้ำตาน้ำตาน้ำตายังไงบ้างตกใจน้ำตาตกใจยิ่งกว่า
น้ำ น้ำตาก็แชร์ให้
เออ
ใช่ค่ะแต่ว่าตอนนี้แนทยังไม่มีค่ะแต่ว่าถ้าแต่ว่าถ้ามีอ่ะคือปก
แจ้งไว้ก่อนหลังจากนี้
ใช่ค่ะเพราะว่าปกติก็เป็นคนอ่าถ้าหนูไม่โพสต์แบบดาราจีนหรืออะไรเงี้ย หนูก็โพสต์น้อยมากค่ะเออถ้าถ้าสมมติหนูโพสต์ก็จะเป็นเรื่องที่อาจจะแบบว่าจริงจังขึ้นมาแล้วก็ให้น้ำตาลช่วยแชร์ค่ะแต่ว่าตอนนี้ยัง
ยังไม่มีนะ
ยังไม่มีคนโพสต์ข่มขู่
อ่าสุดท้ายแล้วอ่ยากให้สองคนฝากชื่อบริษัทเราเพราะเป็นไวรัลมากเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว
ใช
เออ
สัมภาษณ์ไปบริษัทเราที่ไปที่มาชื่ออะไรนะ
รวยคู่สิ
รวยคู่สิรออะไร อ๋อต้องเหรอ
จดใหม่เหรอ ใช่ชื่อบริษัทคู่กันไงรวยสิคะ
อ๋อเหรอเธอเปิดบริษัทใหม่คู่กันชื่อบริษัทว่าอะไร
อีกรอบหนึ่งเขาได้ก่อนไม่ทันหนึ่งสองสาม
รวยคู่สิรออะไร
รวยคู่สิรออะไร
ที่ไปที่มายังไง
ใครคิดใครคิด
น้ำตาลคิดแล้วแนทเป็นคนไปจด
อ๋อ
แล้วตอนไปจดคือเขาถามว่าเออโทษนะครับน้องเออน้องแน่ใจนะว่าใช้ชื่อนี้แนทก็แนทก็คิดในใจฮัลโหลนอตอเขาถามว่าแน่ใจไหมนอตอก็บอกเอาชื่อนี้เลยแนทก็ค่ะพอดีว่าเพื่อนเขาเป็นคนคิดนะคะแล้วเขาบอกว่าเขามั่นใจก็เลยเอาเขาชื่อนี้
ไม่แต่ว่า รวยคู่สิรออะไรมันต้องต่อท้ายด้วยจำกัดนะ
ใช่
อ่าแต่เราก็
ทำไมเราทำไมเรา
ไม่จำกัด
เราก็เขียนแบบรวยคู่สิรออะไรอืมไม่จำกัดอะไรอย่าง
เออ
โอ้
เงี้ย เอออะไรประมาณนี้คือเรารู้เจตนาอยู่ข้างในว่าเราอ่ะไม่จำกัดอยู่แล้วกับการรวย เพราะว่าเราไม่อยากรวยคนคนเดียว
ถูก
เราอยากมีเพื่อนที่รวยไปด้วยกัน
อ่า เอ
ใช
เอ่อแค่นั้นเลย
อ หลังจากตั้งชื่อบริษัทมาแล้วเป็นอย่างนั้นไหม
รวยสิคะรออะไรล่ะ ดูงานคู่เยอะเลย เออ คือหนูอ่ะ
งานเข้าอะดิ
ใช่
มีการพูดได้ไงครับ
งานเข้าเลย
ขอโทษครับ
ไม่ยื่น
คือ คือเอาจริงๆแล้วอ่ะ คือหนูอ่ะไม่ได้มีหมอไม่ได้มีอะไรมานั่งแบบว่าดูอะไรอย่างเงี้ย
อืม
บางบางคนอาจจะไปดูหมอดูอะไรอย่างงี้เนาะ ก็เลยว่าคิดว่าเออพี่นาถ้าสมมติเราไปรอดูหมอแล้วคงไม่ได้เปิดหรอกอะไรอย่างเงี้ยเราก็เอาตามความสบายใจของเราดีกว่าอะไรอย่างงี้
ใช่ใช่ ใช่ใช่ค่ะประมาณนี้
แค่นั้น
แล้วอย่างพอมาทำธุรกิจกันมันต้องมีตรงกลางไหมว่าเธอต้องยังไงหรือว่าฉันต้องยังไงเผื่อทะเลาะกันไงเนี่ย
อ๋อไม่ต้องห่วงเพราะแนทนี่ละเอียดละเอียดทุกอย่างค่ะคือคนนี้จะเป็นคนที่ความจำสั้นนะคะบางทีในการทำงาน
อืม
ส่วนแนทนะคะเป็นคนที่จดเก่งมากค่ะแนทก็จะคอยจดค่าเล็กเล็กๆน้อยๆค่าละเอียดเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเรามาเปิด
แต่คนนี้จะเป็นคนที่ไม่ละเอียดนะคะ
เพราะว่าปิดบริษัทเลยนะ
ไม่แต่ว่าเขาคือเราจะแบ่งกันทำงานแต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลแล้วอ่ะเวลาที่เราแบ่งกันทำงานแล้วเราก็มาดูพร้อมกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะเหมือนเวลาเรามีอะไรหรือเหมือนเราคิดว่ามันไม่ถูกต้องหรือว่ามันมีอะไรที่ขัดข้องหมองใจกันนิดนึงเราก็จะคุยกันเลยพอเราคุยแล้วเราจบเรา
ใช่ อืม
move on เราไม่ move on เป็นวงกลมเรา move on ไปข้างหน้า
ใช่
เพื่อที่เราจะได้เติบโตไปด้วยกันค่ะ
ถูก ใช
บริษัทนี้คือรับแค่งานคู่อย่างเดียวเลยไม่รวมงานเดี่ยว
่ ก็คืองานเดี่ยวมีบริษัทแยก
งานเดี่ยวก็มีแยกค่ะ
อ๋อแยกบริษัทตัว
ใช่ค่ะ
ใช่
เองอีก
ใช่จ้างได้นะคะพวกเรานะคะขยันหมั่นเพียรอดทนนะคะถ้าใครอยากดูเลฟในการทำงานนะคะฝากติดตามนะคะ TikTok แนทน้ำตาลทำอะไรค่ะ
ใช่ แนทน้ำตาลทำอะไร ถูกต้อง
เครดิตเทอมหนึ่งปีได้ไหมคะลูกค้าถาม
หนูหนูขอแบบหลังโพสเลยได้ไหม
คือเทอมหนึ่งปีอาจจะยังนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็ถ้าสมมติว่าเราทำงานก็ตามตามทำงานไปอะไรอย่างเงี้
ใช่
หรือว่าเราจะไปทำกับน้องชายอีกคนหนึ่ง
ยค่ะ
ฮะ
พอแล้ว
ที่เป็นไวรัลอ่ะ คลิปล่าสุดของน้องฉัดไง
อะไรอีก คลิปอะไรอ่ะ
คลิปอะไรอ่ะ
ที่ที่เราจะเป็นพรีเซนเตอร์ให้เขาไง
อ๋อ
คนบอกว่าเรามารวมตัวกัน
ไม่คือพี่ฉัตรเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะจ้างหนูสองคนเป็นเป็นพรีเซนเตอร์เพราะฉะนั้นแล้วทุกคนต้องเป็นพยานนะเพราะว่าเราสองคนจะได้เป็นพรีเซนเตอร์ของบาวอีด
หรอ
อ่าแต่เขาก็โยงดราม่าไง
วันไหนเมื่อวานนี้ไงที่พี่อ๋อเหรอเขาโดนดราม่าเหรอ
อ๋อ
โยงไปดราม่าที่แนทเจออยู่ไง
คือเอาจริงๆนะเรื่อง
หรอ ไม่เกี่ยวอ่ะทุกคน
เรื่องดราม่ากับการเป็นพรีเซนเตอร์ของพี่ฉัตรอ่ะมันไม่ต้องโยงเลยเพราะว่าเราอ่ะรับเงินกับพี่ฉัตรเออถ้าเราได้เงินจากพี่ฉัตรเราก็คือไม่ไม่เกี่ยวอะไรเออดราม่าไม่ต้องไม่ต้องโยงเราไม่ต้องเรียน
ใช่ใช่หนูรับได้
GAT PAT เชื่อมโยงเราเก่งมากเพราะเข้าใจว่าแบบคนไทยอ่ะเรียน GAT PAT เชื่อมโยงมาเพราะฉะนั้นแล้วเราต้องเบาๆก่อนพวกหนูอ่ะไม่เกี่ยวอะไรกับดราม่าตรงนั้นคือผ่านไปแล้วเรื่องของพรีเซนเตอร์เนี่ยอีกอันหนึ่งละอ่าของเบาอีกนี้อีกอันหนึ่งละถ้าหนูถ้าพี่พี่ฉัตรมองอยู่พี่ฉัตรเห็นอยู่จ้างได้เลยค่ะเออ
ถ้าไม่อยากพลาดความบันเทิงก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ที่ YouTube Channel TOP DARA Facebook TOP DARA และคุณผู้ชมท่านไหนนะคะ ที่สนใจอยากติดต่อโฆษณาค่ะ ก็สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ